PE 1ใส่หน้า20
เรือไต่พีครับไม้แรกโดนเลย
ไม้แรกอะตีแค่ไม้เดียวเฮียไม่ตีหลายไม้
ต้องต่อ
เอาไหมดีไหม
มองไม่เห็น
ขาวๆเว้ยโฉมเว้ย
โฉมเหรอพี่
ใช่
พวงหรือว่าอะไรวะ
เหมือนเบน
โฉ
โฉม
เงาวับเลย
เงายังกับพระอาทิตย์
เฮ้ย
สว่าง
ไหม
เอ้ยโฉมวิ่งแบบนี้ด้วยวะ
กดไม่เหมือนโฉมเลย
สว่างอย่างกับพระอาทิตย์
มาแล้วครับ
เฮ้ย
หลาม
ใช่เออ
เฮ้ยไม่ใช่
สลัด
เอาสวิงมาสวิงมา
อุ้ยตัวนี้คุ้มเลยตัวเดียวโคตรเจ๋ง
อย่าเพิ่งถือไว้ถือไว้ถือไว้
ครับ
กุ
ถ่ายปลาถ่ายปลา
ยังไงพี่
สุดยอดครับตัวนี้มูลค่าหลายตังค์
บัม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 ได้ค่าเรือเลยครับ
อุ้ยกุดยักษ์
3 โลได้มั้งเนี่ย
ไม้แรกครับใส่พีครับ ค่าเรือ ได้ค่าเรือเรียบร้อย
ได้ค่าเรือเลยครับ
มา